ครับสวัสดีครับก็สวัสดีทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับหรือทาง Facebook หรือทางTikTok ก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่จะมาพูดคุยกันนะครับในช่วงของ ระยะหลังที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่ามันมีเหตุมี ภัยธรรมชาติอะไรที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี คนที่ตั้งคำถามกันว่า แล้วเราในฐานะที่เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับ มีสิทธิอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ สิทธิของเราเราก็ต้องไปดูตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือรัฐธรรมนูญปี 2560 นะครับได้มีการกำหนดสิทธิของเราเกี่ยวกับเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆเอาไว้อยู่ใน2มาตรานะครับมาตราแรกก็คือมาตราที่ 43 วงเล็บ 4 นะครับรัฐธรรมนูญกำหนดว่าประชาชนนะมีสิทธินะครับมีสิทธิในการ อนุรักษ์ฟื้นฟูแล้วก็ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติเพราะฉะนั้นนะครับสิทธิ์ของเราในการที่เราจะไปอนุรักษ์ไปฟื้นฟูแล้วเมื่อทรัพยากรธรรมชาติมันดีเราก็มีสิทธิ์นะครับในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นนะครับ ซึ่ง หลักของการอนุรักษ์การฟื้นฟูและการใช้ประโยชน์เนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามปรัชญานะครับของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยอันนี้ที่กำหนดเอาไว้ในมาตราที่ 43 วงเล็บ 4 นะครับแล้วก็อีกหนึ่งมาตราก็คือในมาตราที่ 57 นะครับบุคคลมีสิทธิ์ได้รับสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม ต่อการดำรงชีวิตเพราะฉะนั้นนะครับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย นอกจากการกำหนดสิทธิ์เอาไว้ เขาก็ยังมองไปถึงว่าทำยังไงที่เมื่อเรากำหนดสิทธิ์ไว้ให้ประชาชนแล้วนะครับประชาชนจะต้องได้ สิทธิ์นั้นจริงๆ ก็จะไปกำหนดอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นหน้าที่นะครับหน้าที่ของใครก็เป็นหน้าที่ของรัฐนะครับหน้าที่ของรัฐคืออนุรักษ์ฟื้นฟูและจัดการทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับให้มันมีความยั่งยืน มีรัฐมีหน้าที่ในการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูนะครับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะครับ รัฐมีหน้าที่ในการดำเนินการให้มีการประเมินนะครับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผลกระทบนะครับที่จะเกิดขึ้นจากการดำเนินการของรัฐของ ก่อนที่ดำเนินการนะครับ ก็จะต้องมีการประเมินผลแล้วก็เมื่อประเมินผลแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการเปิดเผยให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับ ทีนี้รัฐนะครับ หน้าที่หนึ่งอย่างก็คือรัฐจะต้องให้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ย มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของตนเอง เพราะฉะนั้น หน้าที่ของรัฐเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ไปเกี่ยวข้องกับท้องถิ่น ท้องถิ่นเป็นหลักของการกระจายอำนาจ เพราะฉะนั้นรัฐจึงมีหน้าที่ในการให้ชุมชนท้องถิ่นนะครับ มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของตัวเองก็จะเป็นไปตามหลักของการกระจายอำนาจ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบประเด็นกันเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ในเรื่องของ สิทธิในสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ 2560 พบกับคลิปต่อไปประเด็นต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ